มาดูน้องมา อายามาอาบน้ำเด้อพี่น้อง น้องไคโตะเลยเล่นมาให้เรามาเฝ้าอยู่นี่เพราะว่า ถ้าให้น้องเล่นอยู่คนเดียวก็เป็นห่วงนะคะก็เลยเอามานั่งรถเฝ้ามาม่าอยู่ตรงนี้ มาอาบน้ำเสร็จแล้วครับ มาม่าอาบน้ำเสร็จแล้วครับผม <laughs> ครับผมก่อนเร็ว ครับผมก่อนเร็วเลย ครับผมมาม่า สวัสดีครับ FC เร็วสวัสดีครับ เจาะจึงจึงเจาะจึงจึงเจาะจึงจึงจึงเจาะจึงจึงเจาะจึงจึงจึงเจาะจึงจึง <laughs> เต้นทาลุงพ้นเต้น อะเจาะจึงจึงจึงเจาะจึงจึงเจาะจึงจึงจึงเจาะจึงจึงไอ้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 เอามันเป็นจงลงเจงเลงเหรอมันเป็นจงลงเจงเลงมันเป็นคือโสบะเก่งมันเป็นงึงงึงงังงัก น้องไก่ต่อ มันเป็นงึงงึงงังงักดึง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  ว้าว ดึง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  มันเป็นงึงงึงงังงัก อ่ะมันเป็นงึงงึงงังงัก แม่นละแม่นมันเป็นงึงงึงงังงักติหรอ ดัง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 ตึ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 ง ปะมามาอาบน้ำเสร็จแล้วครับผม ตึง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 เจ้าจึงจึงเจ้าจึงจึงจึงเจ้าจึงจึงเจ้าจึงจึงจึงเจ้าจึงจึงเจ้าจึงจึงจึงเจ้าจึงจึง ครับดูน้องไคโตะจับรถเดิน เราจับรถยาง แป๊ะ จับรถยาง ไปหาป้าป้าเลย ป้าป้าไคโตะこの車ここから歩いてくるんだよ。ป้าป้ากลับมาแล้วมันเฝ้าแลนก่อน เฮ้ยちょっとママから離れないだよ。朝から何もできない。パパいないからね。寂しいだって。パパって。パパไปห้องน้ำมายังไม่ล้างมือ ก็เลยยังไม่อุ้ม อยากให้เขาอุ้ม เฮ้ยปักมาหน่อย ป้าป้าไอใจเด็กค่ะฮะไอใจ เราไปเฝ้า パパ待ってるだよ。パパ待ってるだよ。ไปเฝ้าป้าป้า
いいよ。いいよ、はいよ。ここに捕まんないで危ないから。
บึนบึนน่ะ บึนบึน บึนบึนว้าหล่ะคือขับรถเก่งไหนวะ ขับรถส้นกับของ <laughs> บึนบึน ใครตบบึนบึน บึนบึน เล่นอยู่คนเดียวนะลูกนะ หมาจะล้างถ้วย อืม <laughs> ทัดเตลุทัดเตลุยืนเลยลูกยืนเลย ตั้งไข่ต้มกระต้มไข่กินไก่ตกดินสวัสดีครับ สวัสดีครับสวยๆเร็วป้าทาดังพับเพียบ สวัสดีครับผม ต้องหาหม่องยืนแล้ว อืม ว่าปากคัดชื่อได้ ว่าปากคัดชื่อ คัดชื่อ <laughs> อ่ะลูกนั่งลูกนั่งลูกนั่ง กะลูกนั่งกะลูกนั่งลูกนั่ง มันสิล่มล่ะ ลงนั่งเล่นดีๆเนี่ย มันส้นตู้เย็นได้ลูก หาแตะมองเกาะมองง่อยไปแล้ว มาหน่อยเอ้ย โจ๊ะจึงจึงอะโจ๊ะจึงจึงอะโจ๊ะจึงจึงจึงโจ๊ะจึงจึงอะโจ๊ะจึงจึงจึงโจ๊ะจึงจึงอะโจ๊ะจึงจึงจึงโจ๊ะจึงจึง ตาเต้นนักเลงแต่ว่านักน้องไข่โต ตั้งเต้นตั้งทรายหัว โจ๊ะจึงจึงจึงโจ๊ะจึงจึงเสือเป็นอย่างเสือเสือสวย เสือสวยครับ เบยสิขี่รถป้าป้าฮอรับมิเต คุรุมันโนรุโย
おー、すごいじゃないか。おー、すごい。
自分でやっただよ。
おー、すごいよ、カイト。
頭がすごいね。もうこうからだよ。でも危ないよ、カイト。หาหมองขี่รถจนได้นะน้องไคโต มันขั้นหน่อยเด้อลูก เราหัวคันเราขี่ซื่อๆมันสิตกเราก็มาจับตู้เย็น <laughs> 面白いไข่โตะ ไข่โตะคือฉลาดแท้ลูก หืม บึนบึน บึนบึนซ่อมรถบึนบึน บึนบึน นี่สวัสดีครับ ป๊บ ครับผม เก่งจังเลย ไปเบิ่งเห็นป้าป่าเล่นหยัง ป้าป่าหายากิน น้องไข่โตก็ข้านไปละไปละไปละ นั่นนี่ยาหรือ ไปหาเบิ่งป้าป่าเฮ็ดหยังบ่ บนอะไรครับ หน้านี้ แล้วนางเฝ้าป้าป่า บ่มีหมู่เล่น <laughs> เอโตอุซางิตาซุนเด ไม่มีเพื่อนเล่นเหรอลูก ป้าป่ากันนอนหลับ ลาเล่นกับพี่ชิโร่ไปก่อนนะลูกเด้อ ถ้าเล่นกับมาม่าแล้วก็ข้านเล่นแล้วเราเมื่อยล่ะ หาแนวเล่น กินหยัง นั่นนี่จะไปดู คนหาแล้วเล่นอยู่ผู้เดียว หูจักความเด้ซุมื้อนี้เล่นอยู่ผู้เดียวก็เป็น
死亡した容疑者とみられる男の自宅から宮台さん。